งา ยอมก็ได้ ฮะ งานที่ไหนอะ
เอ้ยพวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่มัน บ้านเก่าของคุณตากับคุณยายนี่นะ
อ๋อใช่ งั้นก็
ใช่ใช่ใช่ แล้วพวกเราจะมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
อ่า ใช่เลย เมื่อตอนนั้นพวกเราอะ อยู่ที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงปากฉีกคนหนึ่งและพอเราตื่นออกมาอีกทีนึงอะแล้วน่าจะสลบกลางบ้านใหญ่แล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะพาเราออกมานอกบ้านแน่เลย
น้องน้อง น้องเดี๋ยว แป๊บนึงเคี้ยวขนมก่อน
โอเคท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านกันด้วยนะคะวันนี้ก็ stream ก็เกือบจะทุกวันเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีคนฟ้องหนูว่ามีคนอยากดูคลิปผมเยอะแยะมากมายกับคนอีกหลายคนเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำนานเพราะด้วยความที่ว่า ขี้เกียจทำ และแถมนะผม
ใช่เพื่อนไม่ว่างด้วย
ใช่ใช่ใช่ไม่ว่างด้วยเพราะเราก็เลยจะลองมาทำอะไรที่มันที่ว่างๆแล้วกันนะท่านผู้ชมแล้วก็ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ในคลิปผมจะไม่มีลงคลิปนะครับแต่ว่าให้ดูที่ลิสาก่อนนะครับเพราะว่า อะไรนะผมไม่ว่างเนาะผมไม่ว่างในการอัดคลิปเพราะว่าแม่ผมใช้โทรศัพท์ผมอยู่เนาะ
อ่าฮะใช่
ขออภัยด้วยนะครับไม่เป็นไรเนาะ
ท่านผู้ชมคงจะไม่ถือสากับช่องของซูซี่ทีน่าของเพื่อนผมนะคะเขา ได้ทำการสร้าง account ใหม่นะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่า account เก่ามัน
ถูกไหม
อ่ะฮะ และถือว่าจนด้วยแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในการที่ part 2ของเด็กน้อยทั้งสองคนที่จะออกจากที่จะไปหา คุณตากับคุณยายอุ้ย อุ้ยตกใจหมด
นั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ
ใช่เลยนั่นมันตัวอะไรน่ะ ซามูไร
นี่ไงฮีโร่ของพวกเรา
ใช่ตั้งแต่เมื่อตอน part 3ท่านผู้ชมคงจำได้นะผมเคยลงคลิปเจ้าตัว ที่มันเป็นซามูไรอันนั้นอยู่พวกเราได้ลงเอาไว้แล้วก็ เราก็จะได้รู้ว่าเขาคือใครนะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติเขาให้ฟังตอนเดี๋ยวค่อยไปเล่าประวัติทุกตัวตัวละครทุกตัวให้ฟังนะเป็นเล่าเรื่องไปเลยนะท่านผู้ชม ค่อยเดี๋ยวก็เป็นคลิปล่าสุดนะอันนี้แค่อีกคลิปหนึ่งเฉย โอเคท่านผู้ชมไปเล่าเรื่องกันเลย
ฉันรู้สึกเจ็บเท้ามากเลยอ่ะเมื่อวานฉันโดนผึ้งต่อยมา
ฉันว่าไม่น่าใช่มั้งเท้าเธอยังปกติแต่เธอไม่แค่ไม่ได้ใส่รองเท้า
ใหญ่อ่ะ
ใช่ฉันใส่ แต่เธอก็ไม่ได้ใส่กางเกงด้วย
ขี่หลังหน่อยดิ
เออ ปะท่านผู้ชมพอตอนนี้ผมพยายามรอ fan art ของผมมาอยู่นะ ถ้าคือผมลืมบอกไปท่านผู้ชมสามารถจับทันทันกับผมหรือว่าคินกับผมหรือว่าทันทันกับคินก็ได้พูดจิ้นกันเลย เอาแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะเอาจิ้นกันกับใครก็ได้ อันนี้ผมลืมลงคลิปเรื่องจิ้นกันนะ อ่าฮะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาจิ้นกับใครก็วาดรูป fan art มาให้ผมนะ ส่งลง TikTok นะ
โอ้ยใส่กางเกง
เออ นั่นแหละ ท่านผู้ชมส่งลง TikTok นะ แล้วก็เขียนแฮชแท็กว่า fan art สำหรับเพจ RisaPlaygaming เดี๋ยวผมจะไป search โอ้ย โอ้ยเนาะ
อุ้ย
แล้วค่อยไปส่ง <laughs> แล้วค่อย เดี๋ยวผมก็จะไปดูทุกคนเลยนะ fan art ทุกคนคงจะสวยกันหมดแหละ
อย่าลืมลงช่องผมด้วยนะ TikTok ที่ทีน่าดอกเป็นศูนย์นะครับ
ใช่ อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะ จะได้ดูคลิปอะไรสนุกๆมากมายก่อนนี้กับพวกเราสองคนกับคินด้วย คินเพย์เกมมิ่งก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ใช่มีแต่คลิปเดียว แล้วก็หายแบบนี้เลย
แต่ก็ยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามถึง 118 ผู้ติดตาม เย้ อันนี้ผมดีใจมากเลย พอมีผู้ติดตามเยอะขึ้นก็ชอบเลยนะ เอ๊ะ ทำไมเราไม่ไปอ่ะ
ฉันไม่มีผู้ติดตามเลย
เธอก็มีผู้ติดตามปะ เนี่ยท่านผู้ชม ดูสิทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ
ใช่แล้วเราต้องไปหากุญแจหรือเปล่า
ใช่ ห้องเฮ้ย เดี๋ยวขอดูอีกทีก่อน แต่มันไม่มีคำอะไรขึ้นเลยนะ
ใช่สิ พวกเราต้องไปหากุญแจแล้วล่ะในป่าแห่งนี้
รอด้วยสิน้อง
ทำไม
รอด้วยสิน้อง เดี๋ยวกำลังไป ท่านผู้ชมสามารถวาด fan art
เจอแล้วฉันเจอผีเสื้อตัวนึง
อ่ะ ฮะ ท่านผู้ชมสามารถวาด fan art ของผมที่เป็นตัวละคร noob ใส่เสื้อ แบบ เสื้อในสีเขียวนะผู้ชมสามารถวาดได้ทั้งหมดเลยนะ
บ้านตัวละครหนูด้วยนะ
แต่ จ้าครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นใครวาด fan art มาอะไรนะผมจะคิดว่าไม่มีใครรักผมเลยนะเนี่ย ไป
เร็วมาเร็วพวกเราก็ง่วงจุดนะ
โอ้ยก็หาตั้งนาน
นี่มันอะไรเนี่ย
บ้าน่ะ แท่นบูชา ทันทัน คุณตากับคุณยายเรานี่คือฝันกับคุณตาของคุณยายใช่ไหม แท่นบูชา
เรากลับ
คุณตาคุณยายนี่คุณเอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้
คุณตาคุณยายได้เล่าไว้ว่า ในฝันของคุณตาคุณยายอ่ะเขาหมายถึงว่าเขาอ่ะต้องเอาหน้ากากจากผีมาใส่ในนี้ให้ครบสี่แล้วประตูก็จะเปิดออก
ให้ตายสิฉันเกลียดแบบนี้สุดๆเลยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะดูข้างบนดิ
เอาหน้ากากผีมาอย่างนั้นเหร
มันดูพิลึกพิลึกชอบกลชอบกล และน่ากลัวด้วย ไอ้หยัง บ่มี โอ้
Jump scare
เธอ jump scare นะ
jump scare
เธอ jump scare เพื่อนผู้ชมนะ ไม่ใช่มีตัวอะไรเดินผ่านมาตรงนี้นะ เออ อันนี้ก็จบเลยนะ นี่คือเราหลอนหลอนตายเลยนะ เฮ้ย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 
แล้ว
เนี่ยเธอพยายามจะทำให้ฉันตกใจ
ไม่มีอะไร
เธอฉันกลัวมากเลยอ่ะ พอไม่มีใครมาเล่นด้วยเราก็จะกลัวอย่างนี้แหละ
เราไปพร้อมกันนะทำตาเหลวไว้
ทำแล้วทำแล้ว
ไม่มี อันคงตาของคุณยายช่างแปลกจริงๆไม่มีอีกแล้วอ่ะ อยู่ไหนกันนะ
อยู่ในบ่อ เว้ย ฉันตกใจเธอเนี่ยแหละ ฮีกอบกอบฮีกอบกอบ
อันนี้สกอร์หมด ฉันได้สีอะไรมา ฉันได้สีอะไรมาเนี่ยฉันได้สีดำมา
โอ้โหเจ๋วว่ะ
แม่
ถวายไม่ได้เลย เธอตะเกียบพวกเราตกใจได้แบบสุดยอดมากเลยหัวใจเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างเลย
อยู่ดีก็แบบสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนขึ้นมา
<laughs> คือเดินมาแตะหน้าพอดีเลยตะเกีย
ได้เจอ นี่มันนี่อ่ะงอน
เออช่างมันเดินตามมันไป
ตรงนู้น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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่อย่าเพิ่งงอน
ยังวะ
ไม่ไม่ได้ก่อนไป
ไม่
ไม่ได้ก่อนจะก่อนได้จากได้ ไม่ได้ก่อน เจ้าพี่ เจ้าผี เจ้าสไปเดอร์แมนฉันอยู่ทางนี้นายเห็นฉันไหม มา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  ผีบอกให้ฉันมาทำไมฉันมาทำอะไร
อะไรที่นี่
ได้สีอะไร
ตัวอะไรไม่รู้
สีแดงสีแดง แดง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 
โอ้โหเธอขโมยหมดเลยว่ะ
เราก็ไม่เคยให้ฉัน
เธอลองไปเลย เนี่ย Rebirth มันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งอะหน้าตามันทุเรศทุเรศทุกตัวเลย แต่ก็ไม่เป็นไร
อุ้ยเจอแล้ว
มาแน่ เฮ้ยตัวเดียวกันปะ
ใช่เหรอ
เออ
เชี่ย
ตัวเดียวกัน
เรื่องรถเหลือน้อยมาก
เธอตัวเดียวกัน โอ้
เรื่องรถเหลือน้อยมากเลยที่สายดูเลือดเราดิ
ไม่เห็น ไม่เห็น เฮ้ยแต่ฉันไม่เห็น
เลือดเหลือสีเหลืองอ่ะ
เล่นส่วนเองนะ
โดนกัดตูด โดนกัดตูด
ตัวจับตูด ไอเฮียตูโอเค อย่าโผล่มาตรงนี้นะเฮ้ย หล่นตายเลยนะ มีไหมมีไหม เฮ้ยไม่มี ไอตรงเนี้ยหลอน
ที่มันโผล่มาตรงนี้ใช่ไหมคือแบบกำลังเลี้ยวมาแล้วแบบ
เนี่ยหลอนสุด เธอนั่นไง
คนนี้ มา
วิ่ง
คนไหนหลังก็ได้
นี่ก็เดินช้าจัง
วิ่ง เจอไอ้ตัวด้วย
โอ้ยช่างหัวมัน
จะได้อะไรอุ้ยจะได้สีขาว ไป บ้านกันบ้าน
เหนื่อยเหนื่อย
บ้านกันบ้าน
เธอเราลืมทางกลับบ้านเปล่า
ไหนอะ หน้าขวาหน้าหลังเอาหน้าแล้วกัน
เธอแน่ใจนะ ผีโผล่นี่ผีโผล่มานี่เราตู้มเลยนะเนี่ย
ส่องไปใช้เราเลยดี ไงเห็นไหมถูกด้วย
ส่งอยู่เนี่ย มั่วแล้วถูกด้วย โหฉลาดจริงๆ <laughs> นี่เรียบร้อย
ร้อย
เหลือแค่ rebirth
เหลือสีขาวอันเดียว
เหลือแค่ rebirth แล้วเราก็จะได้ออกจากความฝันบ้าๆนี้สักที
ใช่ เรายังไม่ได้ไปทางนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้ไปเลย มับ
เย้เจอ
มาเน่
หัวแบบชาวร็อกมากเลยอะ
เออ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 เลยอะ
เอาอีกตัวนึงดักเอาใช่ไหมละ
ไม่ใช่ ผิดตัวนะท่าน คนละตัว
ถือว่าอีกตัวนึงดัก
เฮ้ยเรามั่วแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้อีกอันอีกแล้วอ่ะ
เธออย่าดูมันมั่วสิฉันรำคาญ
ตัวนึง
ไม่ได้
เข้ามี
รำคาญหรอก
ผมใช้ฉันหน่อย
ช่องอยู่
ฉันมืดมากเลย
เฮ้ยแต่ฉันมองไม่เห็นจริง ผีออกผีโผล่ยี่ก็ตกใจจนหัวใจจะวายแล้วเนี่ย เล่นคอมใหญ่ด้วยไปซ้ำ
เยอะเยอะ
มาเน่ จะเป็นตัวอะไรก็ช่าง โอ๊ยไม่ใช่
ใช่
ท่านนี่มันไม่ใช่
โอ้
ผิดตัว มันอันสุดท้ายของเราก็คือ rebirth ท่าน
ไม่ใช่เขาไม่เห็น
เธอ เธออย่ายืนเอฟ
แอบตา
แต่ฉันไม่แสบ
นะ
เธอเราตายแน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมไปดูกันที่ part 2กันนะ